อ่ะอ่ะข้างหลังเห็นเห็นน้องแอมหรือเปล่าคะ อ่ะขอเสียงข้างหน้านี้ จะถามห้องแห้งหลายมันจะโดน ป้า
อันอัน
โรงเรียน
อันเรื่องของครับ
โอ้เรื่องของอีกอ่ะทุกเมื่ออ่ะทุกเมื่อไม่เป็นแม่เรื่องสำหรับปีเทอมมาหันได้ไปเรียนเสริมสวยมากสำหรับเปิดงานเสริมสวย นะ
ไปเรียกเจ้าอะไรนะ
โอ้ยแต่เรียนอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ อ่ะอ่ะที่โอ
ไม่ใช่
อ่ะเรียนมาตลอดปลาปิดเริ่มเริ่มเรียนมาหันในโลกก็เลยอนุญาตให้ไปเรียนเสริมสวยมากก็เลยเสียมาเปิดร้านเสริมสวย
อันเปิดได้โดนครับ
เปิดโอ้ยเปิดเปิดมาได้ประมาณสองเดือนต่างๆว่าไม่แขกกับโคตรรู้
เป็นยังไงเจ้าก็บอก
อันก็ที่บอกเขาอะไรนะ แต่ทั้งหัวแต่เบียดกันตัวมือตัวมือ
หัวเด็กไทย
เพิ่งเล่นไพ่เพิ่งเล่นการพนันเพิ่งเล่นสาวเพิ่งเจ้าสู้ไปแต่ทั้งแต่ทั้ง
อันถามแม่อันเราเราเสียเงินเมื่อไปเท่าไหร่เมื่อกี้
เสียเงินเนี่ยว่ามันที่เมืองกุฏิบ้านแกเรียกว่าอันคำมาเรียกมาก็อยู่เนี่ยดูท่านแต่ทั้งแต่ทั้งเจ้าสู้กับเจ้าสู้ไปเรียนไปเที่ยวไปหาร้านอาหารอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้าสู้แต่ว่าเจ้าสู้ว่าเจ้าสู้แต่ถ้าลูกไม่ท้องไปเนี่ยใช่ไหมลูกมันทำบบุ
เขาไม่หัวทัว อันเขาบอกเนี่ยอันว่าไม่หัวได้เจ้าสู้เนี่ย
เป็นยังต่อ
อันอันลูกได้ท้องว่ามันจะลูกลูกมันลูกลูกเจ้า
เอาที่เอามาแปลว่าเจ้าสู้สิ
เนี่ย
หมายว่าเจ้าสู้ดอกผู้ไทยแม่ออกมาผู้
เอาจะปาก
ลูกสาวในโรงเกี้ยวกับผู้นี้ล่ะ อันเป็นตะวันทอดมาโรงเรียนที่เทคแห
แม่แม่
ก็จะว่าอันนี้เรียกการเรียกกะดีพนักคุ้มใต้กะทาวา
ว่าไหน
คุ้มเหนือกะทาวา
ว่า
คุ้มเทิงกะทาวาอันคุ้มนางตีพมาในกะทาวา ผู้ว่าทาวาได้ไหน
อา โอ้ อามาจากไหน
ซาวาโรงเรียนนี่ดีแต่ดอกผู้โคงามแม่แต่ผู้สอนเองคนมา ก็อยากให้คือ มันจะโดนมันจะโดนแล้วก็เปิดร้านเสริมสวยไหมทะเลจ้าหน้าเจ้าอ่านก่อน
เอาเอาเอาไปช่วยไปช่วย
เออเออเออซอยแน่เออแม่ แม่ปิ้ง
อันท้องได้จังเดือนแล้ว
นะ
ท้องได้จังเดือนแล้ว
พ่อได้หกเดือนสงสัยสิไม่รู้ ถามว่าถามกับพระโลก อาจารย์นะเอาสินี่
จะมาหลายแท้ บ่แม่นหมายผู้นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเก้าเก้า อันนี้หางเกียงก็หักว่าเนี่ยแม่ว่า แม่ว่ามันหางเกียงเป็นยังไงก็หักว่า
บ่แม่น
ตีประมาณแม่ถึงไม่ต้องโป๊ะอะไรเด้อ เดี๋ยวไปถามแม่ อันเมื่อเช้านี่กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังเมื่อเช้านี่
เมื่อเช้านี่ว่า
เออ
ลาบเมีย
กินข้าวกับลาบเนี่ยแม่ก็รู้ว่าไม่กินข้าวกับแม่ที่นามันคือคนแย่แม่แท้
บอกก็ว่าไปอีก
อันนี้ไปหยังวันนี้ค่ะ
ว่าเสริมสวยค่ะ
มาเกิดวันได้แจกแล้วได้แจกแล้ว นั่งค่ะนั่งถือว่าเย็นหยังค่ะว้าวมาจะไหนนี่
โอ้ยมันไปเกี่ยวเขาแล้วหัวที่บึงกาฬตัว
ไปเกี่ยวกับไต้หวันอยู่บึงกาฬ
แม่
เอาหน้าพ่อถ่วงขึ้นลูกพ่อด่า เอาแล้วพ่อ
เอาพวกคือแค่นี้แหละจะได้ไปบู
โอ้แต่ไทยบุญได้ถึงมาเอง
แม่
โอเคค่ะนางร้องแม่นางร้องแม่
ตาในมือ
ไม่ต้องได้หาแต่ข้า ข้าเจ้าเขียนด่า
เอา มันเป็นรอด
เออ เออเออเต้นเราดีๆเขาไปได้เต้นเต้น
เอา
เออเต้นแบบเจ้านางเด้อเต้นแบบเจ้านางเอานางแบบนี้นางเออ
เอาไปแล้วว่าถือบอก
เต้นแบบนางพี่ตัวนางลูก ไม่มีไม่มีขาไม่มีเออเออเออ
นี่ยัง
อันเบิร์ดไม่ปากหวานเบิร์ดไป
เหลือเหลือสองตู้ก็ได้เลย
เนี่ยตู้ปั๊บเนี่ยเจ๊แต่ถ้าเราเจ๊โอ้ไปหน้าไปบอกถ้าไม่แฉะ เจ๊โอ้ไปหน้าไม่แฉะก็จะเฮ็ดเองอีกค่ะ
แม่เสริมสวยเก็บสนองมาน้องขาแม่เสริมสวยเก็บสนองมา
นี่ยังค่ะ
อะไร
นายติดเชื้อ
ไม่ยัง
ต้องมา
ไม่อยากค่ะก็แต่ว่าไป
เดี๋ยว
อันนี้ต้องเรียกฉันเรียกไปไม่นานแม่หยังมันคุยกันเหม็นเนี่ยนะ
ก็ไม่ขาเที่ยวก็ไม่ขาเที่ยว
โอ้ย
ผู้ใดทำเนี่ยจ้า
อันลูกเห็นลูกตั้งบาทไม่พอ
เออ อาหมุนโตแน่
คุณโตตั้งบาทก็ดู คนอาจารย์หน้าหลังมันจะอ่านเสือ
ยืนเพื่อนกันได้ป่ะยืนเพื่อนกัน เอ๊ะวันถือพระขากู
อันประทับความสวยโดดน้ำมือมีนางขอบอก
เดี๋ยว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 ไปขอถามให้พอ สวย
อาจารย์ไหนคะเจ้าของงาน
ถ่ายถ่ายขอก้นถ่ายขาก้น
คนดีๆคือลิงขี้ขอนเลย โอ้ยฉันบอกว่าพี่นะ
เจ้าถือว่าเป็นอย่างก่อนค่ะ
โอ้ย ว่าสิมา
แกมันถือป่าทาง
พบไอ้หน้าสันดอน
อ๋อถือว่าเป็นของ
เออ
โอเคค่ะโอเคนั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
อันเมื่อนี้อันนั่นเด็กก็อาจารย์สุริยะสันดอน
นั่งหลังก่อน
อันนั่งออนเด็กก็อาจารย์สุริยะแต่ละสิมาเสริมสวยสันดอน
เสียเสียใจคิวเต็ม
ทางทางนั่งทางนั่งออกเลย
จอบก็กันงานพวกนี้ทั้งหมด
แม่คุณน้อยแม่คุณน้อยถือว่าตอนเรียนผมเนี่ย
แต่สิ่งหลังคนต้องใจกว้าง
ที่แม่หยังก่อนค่ะ
โอ้ยว่าสิว่าโอ๊กไอ้นั่งสันดอน
โอ้โอ้ ถามหัวพ่อว่าค่ะ
แม่
โอ้เห็นเด็ก
นั่งเรียนได้เป็นคนอะไรก็ดี
อะไรไม่จางเสด็จนี่อันนี้อยู่บนจะเป็นน้ำก่อน นั่นละลูกโอ้ยตายขันข้าวอาจารย์พูดแล้วค่ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยเรียนไปถามด้วย
โอ้ไอ้นะ
โอ้ยนั่งขาหัวพ่อ
แม่
ไปได้ครับเก็บเก็บหัว
โอ้ยเนาะ
อันจิตอาเจ้าหน้าพูดเอาเนาะ
เป็นการที่โตเนาะตากันไม่ผู้เดียว
เจ้าไปจะพูดที่พอแล้วสินะ
จะพูดอย่างไม่แก่แก่
โอ้ยติดมาเอ้ยไอ้คนนี้ จ้างแล้ว
โทษค่ะรู้รู้เป้ารู้ว่าไม่ไร
เอ้ย
เอาจริงจริงพ่อแม่
แต่ที่หลังใจมาจากไรอยากจะต้องเป็นไป
โอ้ยนั่งไม่นั่งค่ะ
โอ้เลยค่ะโอ้เลยโอ้เลยค่ะ โอ้เดี๋ยวนี้
ที่แท้จริงที่แท้จริง
โตแล้วต้องการโทษขอโทษ เอ๊ะจะโอ้ยหน้าไฟ
จ้าไม่ได้ เกศสยองดอกมันก็ไม่เกศสยามดอก
แล้วจะโอ้ยนะบ่รถเพื่อเพื่อมาตั้งที่เป็นปีไปแล้ว พ่อว่าแต่พ่อว่า
พอดีแล้วค่ะพอดีแล้ว
โอ้ โอ้เด็กโอ้ย โอ้ยนั่งขาข้าวเดี๋ยวแล้วค่ะ
ค่ะ
พ่อบอกค่ะ
แค่เก้าเก้าแล้วค่ะเก้าเก้า
ค่ะค่ะค่ะก็หัวเข้าโอ้ย
จ้า
เออ
มันเป็นอย่างที่เป็นคิ้วคิ้วแบบนี้นะ
ก็เป็นเพียงความโทษเลยค่ะ
ว้ายเรื่องมันหัวทำไมแบบนี้นะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว จะว่าหูข่อยแรกหูแล้วข่อยเจ็บท้องอ่ะ
อ้าวที่มันเก็บได้แบบนี้
เพราะเพราะมันข่อยเจ็บหวังลูก
ใส่แล้วจ้าที่ว่า
ไปแม่ข่อยออก
โอ้ ตายตายตาย
เอาไปหาหมอ
จะเอาอีกนะแกแล้วเป็นสวยมากเลย
เล็กๆน้อยๆจากวงพีทีค่ะ เพื่อเพื่อ ต่อไปจะพาไปเบิ่งลำงามก่อนอ่อนๆพวงมาจากเล่าวท่านว่าคนว่า นะครับต่อไปชม ลำไทยพวน
ประกาศไปยังนักแสดงนะครับคณะนักแสดงนะครับให้ไปเตรียมตัวด้วยนะครับถึงเวลาแล้วนะครับ นักแสดงคณะครูนะครับ ให้ไปเตรียมตัวด้วยนะครับ
ของเครื่องเนี่ย เป็นเสีย แบบไหน โอ้เป็นแจกหน้า
ไอ้ไม่ไหนของด้วยขอบ ขอบไปต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
นี่แม่แม่แม่เรื่องเดียว มันเสียบตลอดเนาะแบตมันเสื่อมหรอ
เชื่อม
เรื่องตัวนี้จะไปใส่เหรอ โอ้ย ใส่บ่ได้ ใส่อะไร เครื่องของ เออมึงก็ใส่ตัวนี้เลย อ๋อ โอ้ผมผมเนาะ